ไอ้เอา หมายคนเจ้าเนี่ยแต่คนควายจะหายยากเอาหายก็ดีดีกับเขาขวัญเจ้ามาโฮม อ้าว อ้าว ยายนี่หลับคู่เห็นหลักซักเห็นเอาไม่รู้ไปก็มาที่เลยหลับมาอยู่ก็รู้ เออ หันหันหัน
โอ้ยช็อตเด็ดอยู่ทางโน้น
ยายจะเห็นยายนะเด้อ
รักกันนะสองพี่น้องนี่รักกันมาก
ยายเออ
เงินกันไม่ใช่เงินค่าปรับ
ได้ก้อนเม็ดบักขามแตกไหม
จับก็อัน
เม็ดบักขาม
จับไปก็เอาไปมือดีเฉยๆ
ไม่
ขายขาย อ้าวคำคูณลำโลอยู่นะความเจ็บอะไรความใครอยู่เด้อ
โอ้ยเกินไป เอาเลยทุกคน
จำให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกให้ โอ้ย ลูกสาวกก หายเนาะเงินหายไปไหนหมด
เอามาแต่งก่อนไหนครับ
นี่ต้องขออนุญาตดูก่อนนะ
เลยครับ
ต้องเอาเงินมา
ป้าแตนยังไม่ได้ให้ป้าแตนนี่
อ้าว แม่นี่ละแม่ป้านี่ละมาผูกให้รักรักแข็งไว้เด้อ นับแต่นี้ต่อไปขอให้เจ้าเจอแต่สิ่งดีๆ ความเจ็บอย่าใดความใครอย่ามี ที่ว่าขอให้วิตเรื่องวิตล่าวิตเคราะห์วิตขินวิตกรรมวิตเวรวิตให้มันหมดที่สิ่งไม่ดี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รัชนี นามสกุล
รัชนีบอก
เอาซื้อสองคนโลก
จ้าก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะ หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลมาเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่ไหนเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหารัชนี ขอให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้าน
หนึ่งสอง โอ้เอาช็อตนั้นก่อนเออ เออเออ
กระเป๋าทุกวันทุกวันขอให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน สาธุสาธุอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮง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 ตลอดชาติให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋า ทุกวันทุกวันทุกวัน
เดียว
โอ้ยเจ้าต้องทาอายเลย
โอ้ยลุงไอ้ป้า
พี่อ๋อนี่เขาเรียกคู่ชีวิต
แสดงว่าลุงยังไม่อาบน้ำครับ
ป้าจะยังไม่อาบ
อาบไม่อาบ
มีช็อตเด็ดให้ด้วย ลุงกับป้ากอดกัน
เขามีความสุขไง
ลุงกับป้าให้คลิปเด็ดอีกแล้วนะครับลุงกับป้าให้คลิปเด็ดอีกแล้ว
ไม่ได้ถือกล้องเข้ามาเลยเอามาตัวเปล่า
กอดกันนี้ก็อยากได้เองหรอ
เออก็ไปเรียนได้เองไหม
ต้องมีการ
คลิปกับความไปยังได้ คลิปไปยังได้ คือเราไม่ได้ผูกได้เห็น
นั่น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 
เนาะเออแม่ไม่ได้
หวานหวานหวานไอ้ดอกไม้ตรงนี้เป็น background ได้ดีเลยเนี่ย
แม่บอก
โอ้สวยเลย
อันยาเอาไป
นะ
แม่ยาบอก
คอยอยู่ในกรงเลยค่ะคอยพอไม่ได้ซอสเด็ดน้ำหอม
แล้วคุณยายเข้ามา
นั่งมาตรงมาต่อข้างหน้ามาต่อห้องมาเลยเลย
จะทีลืม
ห้องโหลดดังๆจุดแล้วก็ยังไปยากคอยยังระบอกคือมันเอซอสเด็ด
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮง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 ตลอดชาติขอให้สมสวัสดิ์ยาวทุกวัน ทุกวันทุกวันนะคะ
สาธุ
หมดหายห่วง
อ่ะแม่แม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าวันนี้อยู่บรรยากาศในบ้านลุงพลผูกแขน เรียกขวัญ เรียกขวัญลุงพลมาป้าแตนมาแล้วก็ขวัญญาติพี่น้องมารวมกันขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกคนนะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่โศกไม่เศร้า ไม่เหงา ไม่หงอย เราจะมีแต่ความสุขความเจริญทุกทุกคนนะคะ
เจ้าผู้เขายังผู้น้ำเจ้าเว้าพญา ป้าป้าเท่าแบบนี้ ไปผูกความยายโท
เอาข้ามาจะเข้ามองรับมองนอนซะเนาะเป็นหลายมือ
ไล่คนเฒ่าคนแก่นี่เนาะป้าปุ๊กลับมานอนเรา
ไป
ไปยะกลับมานอนเรา
ย่ากับปู่เราไปนอนโรงแรมกันปะ
นอน
นอนทุกคืนมาหมด
กูนอนนี่ซุมือ
อ๋อ
ลมใหญ่นี่เปิดมืออยู่บน
เจ้าเข้าบ้านได้แล้ว
แม่แม่กูนอนนี่ได้ย่านอนหากูนอนนี่นอนในนอนข้างในโอ้ที่แอร์ที่แอร์ข้างนอน
เราจะเป็นชาวบ้านเราจะเป็นพ่อเราจะมาเป็นโคใส่ลูกหลาน
อ้าวนี่ลูกยา
มาเป็นของโคใส่
แจ๊บอันนี้นี่แหละ
อ่าตุ้มลูกตุ้มหลานเด้อเจ้าร้อยเอ็ดพันภาษาเด้อ
สาธุร้อยเอ็ดพัน สาธุสาธุ
แล้วก็ป้าก็ออกปากไล่พวกเราแล้วนะครับ
เป็นยังไง
ก็อย่างนี้เราก็ต้องต้องรีบออก
เฮ้าเฮ้าเฮ้ากะรู้สึกตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเมื่อบ้าน
ไปเราไปฉลองกัน เต้นรำวงกันเรา
หาลงคลิปจะไปนอนหาลงคลิป
ทำมาหากินบ่เราทำมาหากิน
แล้วเนี่ย
แตนยังไม่ได้ช็อตเด็ดอ่ะลืมกล้อง
เอาอีกแล้วครับ
ก็ได้ครับก็ได้ครับก็ได้ครับ
ก็วันก็ยังไม่ได้
กว้างมากนะคะกว้างชั่วโมงยิ่งแถวจนแข็งแล้ว
มันแห้งไหมป้าแตนวันนี้
แห้ง
แห้งเนาะ
แห้งตอนแรกตอนยังเว้นนั้นฮุบไปอยู่
เอาไป
โชคดีมีไซเนาะไป เราก็ไปนอนไป
บรรดาย่ายหลายๆจับผู้ใดใครจับพนักผู้ใดใครมาหา
ด้วย
ดีใจมากครับดีใจมาก
เมื่อน้ำพ่อเมื่อน้ำแม่เบนบอกไม่มาห้ามบอก
วิทย์ให้วิทย์เคาะวิทย์เข็นวิทย์กรรมวิทย์เว้นวิทย์เลืองวิทย์เล่า นับตั้งนี้ ต่อไปนี้ขอเจอแต่สิ่งดีๆจ้า
อ่าไปนะครับ
ไป กลับแล้วนะ
ให้คนเฒ่าเลยครับ
คุณยายก็นอนหลับฝันดีเด้อ ฝันเห็นลอตเตอรี่หกตัวเด้อ ให้คุณยายได้หกล้านเด้อ เอาสิบสองล้านไปเลยเนาะยายเนาะสิบสองล้านไปเลย
วัดอาน้ำมนต์วัดไหนดี
ก่อนเดี๋ยวมีธุระ
โอเคโอเคครับ แล้วก็แจ้งได้แล้วกันว่าจะไปอาบน้ำที่ไหน จะไปอาบน้ำมนต์ด้วย
อาบน้ำในห้องน้ำไม่ได้
ได้
โอ้ยนอนจะไปอาบน้ำในห้องน้ำจ้ายาย
ยายก็นอนได้ละยายเอ้ยวิทย์เกาะวิทย์เข็นวิทย์กรรมวิทย์เว้นวิทย์เลืองวิทย์เล่าหรอปะ
อย่างที่มันไม่ดี
มนต์เนาะเขาต้องเข้าอาบน้ำมนต์เนี่ยแต่น้ำมนต์เทศอาบน้ำสิ้นให้ผ้าสินคุ้ม
โอ้ยอาบน้ำสะอาดแล้วก็น้ำมนต์สาดสาดแล้วก็ไม่ต้องล้างเลย ใส่เสื้อผ้าเลย อาบน้ำสะก่อน
บรรยากาศข้างนอก
อาบกลางแจ้งนะคะ
เดี๋ยวสิอยากเบิ่งไม่เพิ่นไม่เป็นรอบบาดนี้
ไม่ข้ามไม่ข้ามรอไม้ก่อนค่ะ
ไม้ไม้หาไม้ให้ยายหน่อย
คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ
สวัสดีครับผม